สวัสดีครับ ผมนาย Ràttapøőm Rungthong ม.4/4 เลขที่ 11 วันนี้จะมานำเสนอการแยกใส่แมสกับไม่ใส่แมสนะครับ ด้วยเว็บไซต์ Touchable Machine นะครับ เริ่มจากการใส่แมสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าระบบมันขึ้นว่า 100% เลยนะครับ แล้วลองถอดสักครึ่งหนึ่ง ระบบก็รู้นะครับว่าถอดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าถอดอย่างนี้ระบบ 100% เลยนะครับ ยิ่งแบบนี้ก็ 100% ก็ขอจบการนำเสนอของเว็บไซต์ Touchable Machine ณ ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ